Eh, ci stanno vendicando ora. Questo è più bello. Dai, due, un zoom. Sì. Dai, che te ne faccio ancora. Se non me lo porta per il cambio, che arresto. Tanto vale la

ดูไปอ้อนแม่แม่ีครับถูกพิงอาเดตร์เขาให้แล้วเเียเียเียบิไม่ายไบายกันบสูงเบิบิสูงพิงบิสูงบิไม่บายกันบิบิสูง โอเคนะครับทกพิงเราสนุกมากนะครับดูครบับน้ำกำลังเที่ยวนะครับผมครับมีความสุขดีนะครับผมพอแล้วเหรอย <laughs> Man <luker>. <laughs> <laughs>

อาบน้ำครับอาบน้ำมนนี่นะครับผมผู้พิงนะครับอ E gli occhiali, ho oh gli occhiali wow. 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 ok, tutti, foto il gruppo

<laughs> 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 ok, 1, 2, 3 Ok, 1, 2, 3 Look at me, 1, 2, 3 Ok, momento, momento Ok